ฝึกแก้อสมการเชิงเส้นไปกับคณิตพี่ถา EP 5 ครับ ในตอนนี้ครับเราก็ยังอยู่กันที่แก้อสมการด้วยการย้ายข้างแบบมือโปรนะครับผมและคราวนี้ไอตัวที่เราจะเจอเนี่ยมันก็จะเริ่มยิ่งใหญ่อลังการขึ้น มาดูกันเลยครับ ถัดมาตัวอย่างที่ 4 เนี่ยจงหาคำตอบของอสมการนี้ครับ 4 เปิดวงเล็บ 2x บวก5ลบ 10x มีค่ามากกว่าเลข 14 ซึ่งตัวนี้ครับก็ไม่มีอะไรเลยในการแก้สมการเจอวงเล็บก็ต้องอะไรกระจายทำลายวงเล็บเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาเลข4ตัวนี้ไล่กระจายเข้าไปนั่นเองนะครับ4คูณ 2x ได้ 8x ครับ4คูณบวก5ได้บวก20ครับตัวที่เหลือก็จะเหลือลบ 10x มากกว่าเลข14ครับผมเมื่อเรากระจายทำลายวงเล็บไปเนี่ยมันก็จะเป็นสมการในรูปแบบพื้นฐานง่ายๆก้อนตัวแปรบวกก้อนตัวเลขลบก้อนตัวแปรลบก้อนตัวเลขแบบนี้ก็จะเริ่มไล่รวมเริ่มย้ายข้างตามปกติได้เลยอย่างตัวนี้ 8x กับลบ 10x เนี่ยก็จะสามารถรวมร่างกันได้ใช่ไหม2ตัวนี้รวมร่างกันก็จะเหลือลบ 2x ครับในขณะที่ไอ้บวก20ตัวนี้พี่ถาขอไวเลยนะยังไงก็ต้องกำจัดอยู่แล้วถูกไหมบวก20ย้ายไปอีกข้างหนึ่งก็จะกลายเป็นลบ20ครับเพราะนั้นด้านขวามือมันก็คือมากกว่า14ลบ20 14ลบ20เนี่ยก็จะเหลือเลขลบ6นั่นเองนะครับก็ได้ว่าลบ 2x ของเราเนี่ยมากกว่าลบ6ครับแล้วคราวนี้ตัวที่เราต้องกำจัดก้อนตัวแปรคนนี้เราอยากกำจัดเลขลบ2ก็จะอยู่ในโหมดคูณหารคูณอยู่ย้ายไปหารออกครับและจะต้องระวังเลยเมื่อไหร่ก็ตามย้ายเลขติดลบไปคูณหรือหารต้องกลับเครื่องหมายเสมอครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมด้วยนะว่ามันจะต้องกลับเครื่องหมายนะครับไม่ลืมจุดนี้เนี่ยการแก้อสมการก็คือง่ายมากๆแล้วที่เหลือก็ลบตัดลบ6หาร2เหลือ3นั่นเองจ้าคำตอบของข้อนี้ก็คือ x น้อยกว่า3นั่นเองนะครับผม จบตอบครับตรงนี้ก็ย้ำอีกทีนะครับในเรื่องการจัดการตัวแปรพื้นฐานเนี่ยพวกติดวงเล็บเนี่ยหน้าที่ของเราก็คือกระจายทำลายวงเล็บทำลายวงเล็บเสร็จมันจะเป็นก้อนตัวแปรก้อนตัวเลขซึ่งไล่รวมกันได้ตามปกติก็จะจัดการได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับหรือตัวอย่างที่5ครับจงหาคำตอบของอสมการ 3x ลบ16มีค่ามากกว่าเท่ากับ 6x บวก17นั่นเองครับสำหรับข้อนี้เนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือตัวแปรเนี่ยมันดันอยู่คนละฝั่งกันทำให้มันไม่สามารถรวมร่างกันได้ก็ไม่มีอะไรเลยตัวแปรคนละฝั่งก็ย้ายตัวแปรไปฝั่งเดียวกันซะโดยที่อันนี้นะครับในเรื่องอสมการเนี่ยเราจะย้ายตัวแปรไปไว้ฝั่งซ้ายเป็นหลักเพราะเวลาเราอ่านอสมการเราจะเริ่มอ่านจากตัวแปรว่าตัวแปรมันมากกว่าใครมันน้อยกว่าใครเราจะเอาตัวแปรไปไว้ฝั่งซ้ายเป็นหลักนะครับงั้น 3x จะอยู่ที่เดิมส่วน 6x ก้อนนี้เป็นบวก u ก็จะย้ายมาเป็นลบ 6x ครับย้ายก้อนแบบนี้ก็จะย้ายหมวดบวกลบธรรมดาถูกไหมส่วนตรงนี้นะครับ เลขบวก17จะอยู่ที่เดิมอยู่ทางด้านขวามือแล้วก็ลบ16ตัวนี้ย้ายข้ามฟากไปกลายเป็นบวก16แล้วในหมวดบวกลบเนี่ยย้ายบวกไปลบย้ายลบเป็นบวกการันตีได้ว่าเครื่องหมายเดิมจ้าไม่ได้มีอะไรเลยงั้นคราวนี้ไอ้ 3x ลบ 6x เนี่ยด้านซ้ายมือก็จะเหลือลบ 3x ครับด้านขวามือ17บวก16ก็จะได้เลข33นั่นเอง เหลือจังหวะนี้ฮะก้อนตัวแปรฮะอยากกำจัดเลขลบ3ฮะอยู่ในโหมดคูณหารคูณอยู่ย้ายไปหารออกและต้องระมัดระวังเสมอเลยย้ายเลขติดลบไปคูณหรือหารต้องกลับเครื่องหมายเสมอเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยเราย้ายลบ3ไปหารครับต้องกลับเครื่องหมายเสมอครับไม่พลาดเรื่องนี้ก็ไม่ได้มีอะไรแล้วเพื่อน3ตัด3 3เนี่ยได้11นะครับ11หารลบ1คำตอบก็คือลบ11นั่นเองนะครับผมเขียนเส้นจำนวนออกมาน่ารักกรุบกริบครับน้อยกว่าไปทางด้านซ้ายนะครับมีเท่ากับด้วยอย่าลืมระบายทึบๆครับจบตอบครับแค่นี้เลยครับผมอีกหนึ่งเรื่องเนี่ยในพื้นฐานของไอ้พวกสมการที่มันเริ่มตัวใหญ่ขึ้นเนี่ยอันนึงคือติดวงเล็บอีกอันนึงก็พวกตัวแปรคนละฝั่งเนี่ยแหละตัวแปรคนละฝั่งก็คือย้ายตัวแปรไปอยู่ฝั่งเดียวกันย้ายตัวเลขไปอีกฝั่งหนึ่งมันก็จะเริ่มรวมร่างกำจัดแล้วก็แก้สมการจนจบได้อย่างง่ายดายแบบนี้นั่นเองครับแล้วก่อนจะไปตัวอย่างสุดท้ายเนี่ยฝากขายคอร์สนี้ไว้สักนิดนึงครับพลิกชีวิตคณิตม.3 ครับ11 บทเรียนตามหลักสูตรสสวทครับก็จะเรียนเนื้อหาราวนี้เลยอย่างอสมการเนี่ยในคอร์สก็ยังมีเรื่องให้เรียนต่อเรื่องโจทย์ปัญหานี่เดี๋ยวเราคุยกันอีกยาวในคอร์สนะครับหรือแม้แต่เนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับพวกพหุนามหรือการจัดการตัวแปรซึ่งจำเป็นมากกับการเรียนคณิตระดับสูงและจะเจอในม.3 ด้วยไม่ว่าจะแยกตัวประกอบดีกรีสูงสมการ2ตัวแปรหรือฟังก์ชันกำลังสองเนี่ยในคอร์สมีเวอร์ชันปรับพื้นให้มีเนื้อหาส่วนปรับพื้นประมาณ20กว่าชั่วโมงเนี่ยแถมให้ไปเลยใครที่พื้นฐานพหุนามอ่อนแอแก้ตรงนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะมาเรียนต่อคอร์สนี้ได้อย่างสบายมากเพราะว่าคณิตม.3 นะครับมันคือปีเอาจริงของคณิตม.ต้นแล้วนะเนื้อหาเหล่านี้ทั้งหมดคือการเตรียมความพร้อมไปเรียนสายวิทย์คณิตของม.ปลายนะครับใครที่วางแผนอยากเรียนวิทย์คณิตม.ปลายแล้วเนื้อหาพวกนี้ไม่แข็งแรงเนี่ยเดี๋ยวจะมีปัญหาเด้อครับเด้อคอร์สนี้เนี่ยทั้งเนื้อหาหลักกว่า80ชั่วโมงรวมถึงตัวปรับพื้นที่เป็นของแถมอีกเกือบ20ชั่วโมงเนี่ยคอร์สนี้คือคอร์สที่คุ้มค่าที่สุดแล้วในบรรดาซีรีส์คอร์สพลิกชีวิตอย่าไปบอกม.1 ม.2 เลยคอร์สนี้คุ้มค่าที่สุดแล้วนะครับเพราะนั้นใครลงเรียนเนี่ยบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับสำหรับใครที่สนใจสมัครนะครับสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ อินบ็อกซ์ แฟนเพจคณิตพี่ถาหรือ LINE @classptha ได้เลยนะครับแต่ละช่วงเวลาคอร์สมีโปรโมชั่นไม่เหมือนกันก็ลองสอบถามดูได้นะครับผมบอกว่าจะได้เจอทุกคนในคอร์สนะครับอ่ะมาตัวอย่างสุดท้ายกันครับตัวอย่างสุดท้ายประจำตอนนี้ครับจงหาคำตอบของอสมการ 6x ลบ2เปิดวงเล็บ x ลบ5น้อยกว่า14บวก3เปิดวงเล็บ 2x ลบ12ครับสำหรับอสมการที่ดูเหมือนจะน่ากลัวเนี่ยแต่ใครแก้สมการแม่นแล้วนี่คือแบบจิ๊บจิ๊บขนมหมูเลยถูกไหมสิ่งที่จะต้องทำเรื่องแรกเลยติดวงเล็บกระจายทำลายวงเล็บเพราะกระจายทำลายวงเล็บเดี๋ยวทุกอย่างจะง่ายขึ้นแล้วเวลากระจายทำลายวงเล็บระวังนิดนึงเด้อก็แค่เอาตัวที่อยู่ข้างหน้ามานะครับไอ้ 6x เนี่ยจะอยู่ของเขาเฉยๆเป็นก้อนตัวแปรแต่ไอ้ก้อนวงเล็บเนี้ยมันคือแค่เลขลบ2ที่จะต้องไล่กระจายถูกไหมลบ2คูณ x ได้ลบ 2x ครับลบ2คูณลบ5ลบคูณลบเป็นบวก2คูณ5เป็นบวก10ครับ14อยู่ที่เดิมครับไอ้ก้อนวงเล็บตรงนี้ครับที่จะต้องคูณกระจายมีแค่บวก3ครับ บวก3คูณ 2x ได้บวก 6x ครับ บวก3คูณลบ 12 ครับ บวกคูณลบติดลบ3คูณ 12 ได้ 36 ก็เลยกลายเป็นลบ 36 ครับ กระจายทำลายวงเล็บเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะมีแค่ก้อนตัวแปรก้อนตัวเลข มันจะไม่มีก้อนวงเล็บและก็ง่ายขึ้นเยอะ แล้วคราวนี้พี่ถาจะแนะนำแบบนี้สำหรับมือโปรเลยนะ ก็คือตัวแปรเนี่ยมีด้วยกัน 3 ก้อน 6x ลบ 2x บวก 6x เนี่ยย้ายไปอยู่ฝั่งเดียวกันซะ โดยในเรื่องอสมการจะย้ายไปฝั่งซ้ายนะครับ เพราะนั้นไอ้บวก 6x ตัวเนี้ยก็จะทำการย้ายซะ 2 คนนี้นั่งลอกไป 6x ลบ 2x บวก 6x ย้ายมาทางด้านซ้ายมือกลายเป็นลบ 6x ครับ ในขณะที่ก้อนตัวเลขเนี่ยก็จะย้ายไปอีกฝั่งหนึ่ง 14 กับลบ 36 อยู่ที่เดิม บวก 10 ตัวนี้ครับย้ายข้ามฟากมาเป็นเลขลบ 10 และย้ายโหมดบวกลบเนี่ยการันตีได้ว่าเครื่องหมายเดิมครับ ฝั่งซ้ายก็จะรวมเลขกันได้ 6x ลบ 6x ได้ 0 ก็จะเหลือด้านซ้ายมือคือลบ 2x ครับ ด้านขวามืออาจจะเอา 14 ลบ 10 ก่อนก็ได้ได้ 4 4 ลบ 36 ก็คือเหลือลบ 32 ครับ แล้วคราวนี้ไอ้ก้อนตัวแปรลบ 2x เนี่ยก็คือโหมดคูณหารถูกป่ะคูณอยู่ย้ายไปหารออก และนี่คือจุดที่จะต้องระมัดระวังเลย ย้ายเลขติดลบไปคูณหรือหารต้องกลับเครื่องหมายเสมอครับ ย้ายเลขติดลบไปคูณหรือหารต้องกลับเครื่องหมายเสมอครับ ไม่พลาดเรื่องนี้ก็คือจบแล้ว ลบตัดลบ 32 หาร 2 เนี่ยคำตอบก็คือเลข 16 นั่นเองครับผมเขียนเส้นจำนวนออกมาเนี่ยก็คือมากกว่าทางด้านขวามือครับ แล้วก็มีเท่ากับด้วยก็อย่าลืมละบายทึบๆนั่นเองนะครับ จบตอบครับ ถึงจุดนี้พี่ถาคาดหวังนะว่าใครเรียนแล้วไม่เข้าใจก็หวังว่าจะกลับไปแก้พื้นฐานการแก้สมการด้วยการย้ายข้างแล้วนะครับอันนู้นน่ะทำละเอียดกว่าอันนี้อยู่แล้วเพราะว่าในเรื่องอสมการพี่ถาก็คงต้องตีต่างแหละว่ามันมีพื้นฐานสมการมาอยู่บ้าง ใครไม่มีก็มีของให้เรียนย้อนทบทวนแก้ไขแล้วเว้ยที่เหลือมันอยู่ที่ใจพวกเองแล้วพี่ไม่สามารถบังคับพวกเองไปมากกว่านี้ได้แล้วมันอยู่ว่าใจพวกเองอยากจะเอาจริงกับคณิตหรือเปล่า เรื่องนี้ย้ำอีกทีนะครับ คนใดก็ตามไม่เก่งเรื่องสมการมันก็จะไม่เก่งอสมการ และในความเป็นจริงไม่เก่งสมการคือไม่เก่งคณิตทุกเรื่องหลังจากนี้ค่ะ ไม่มีทางเรียนเป็นชิ้นเป็นอันได้เลย ใครที่อยากจะเอาจริงครับก็ต้องยกระดับคิดเลขสมการพหุนามขึ้นมาเพื่อไปเรียนบทอื่นๆ โดยเฉพาะในม.3 ได้นะครับและจริงๆแล้วเรื่องอสมการของม.3 นะครับจริงๆ 5 ตอนจบเลยนะครับตอนที่6อ่ะตอนแรกพี่ถาลังเลไว้ว่าพี่ถาจะสอนเรื่องโจทย์ปัญหาไหมแต่คิดไปคิดมาเอาตอนเดียวมาสอนโจทย์ปัญหาก็ไม่ได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันน่ะเพราะนั้นในตอนที่6เนี่ยเลยเลือกที่จะเป็นของแถมเนื้อหานอกหลักสูตรที่ไม่ได้อยู่ในหลักสูตรม.ต้นแต่ขึ้นไปเรียนในม.ปลายมีต้องใช้บ้างเหมือนกันนั่นก็คืออสมการช่วงครับก็เดี๋ยวไปว่าใน EP 6 บางคนอ่ะไอ EP 6 จะไม่ได้เรียนในโรงเรียนแต่พี่ถาขออนุญาตไหนๆก็เหลือแค่ตอนเดียวอ่ะเดี๋ยว EP 6 มาว่ากันด้วยอสมการช่วงแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเรียนครับเจอกันตอนหน้าอย่าลืมนะฮะคิดถึงคณิตคิดถึงพี่ถาครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีน้องๆทุกคนครับบ๊ายบายครับ